นี่เป็นภาพที่ทีมข่าว เอ็น บี ที เดินทางลงไปในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำวานนี้ หลังจากได้รับแจ้งว่าในพื้นที่มีแกนนำพรรคการเมืองและหัวคะแนน รวมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบุรี ระดมชาวบ้านเพื่อให้เดินทางไปร่วมชุมนุมคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กรุงเทพ และนี่คือแกนนำคนหนึ่งที่เดินทางมาสั่งการและคอยประสานงาน ตั้งแต่การจัดรถบัสและสถานที่รวมตัวที่ที่ทำการสาขาพรรคการเมืองหนึ่ง บริเวณถนนท่าสงหรือลานโพประตูเมือง โดยชายคนนี้ขับรถเบนซ์สีดำเข้ามาควบคุม และสั่งการตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกา ก่อนจะเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพ โดยรถบัสที่ขนชาวบ้านไปร่วมชุมนุมครั้งนี้ จะมีการกระจายกันตามจุดต่างๆ และภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเดินแจกผ้าโพกศีรษะที่มีสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองและน้ำเงิน โดยระบุข้อความว่ากู้ชาติ เหมือนเมื่อครั้งกลุ่มพันธมิตรเคยใช้มาแล้ว ก่อนเกิดเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา โดยรถบัสแต่ละคันทยอยเดินทางในเวลาห่างกันคันละ สามสิบ นาที และบรรทุกชาวบ้านประมาณ ห้าสิบ คน ซึ่งทีมข่าว เอ็น บี ที ตรวจสอบพบว่าเป็นรถบัสที่เช่าจากบริษัทศรีสวัสดิ์ทัวร์และบริษัทยุพวรรณทัวร์ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรี โดยระหว่างทางที่ขบวนรถบัสมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร จะมีแกนนำคอยเคลียร์เส้นทางที่ด่านตำรวจสกัดจับ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น หญิงวัยกลางคนคนนี้ทำหน้าที่เจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณด่านตรวจเขาย้อย ก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งพบว่าระหว่างทางจะมีรถยนต์อีซูซุคันที่เห็นอยู่นี้หมายเลขทะเบียนกไก่งองู สี่สาม ราชบุรี ขับปิดท้ายขบวน จนถึงจุดหมายบริเวณถนนราชดำเนินใน ซึ่งเป็นจุดรวมพลใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เช่นเขตจตุจักร มีนักการเมืองและหัวคะแนน เข้าไปทำหน้าที่ควบคุมสั่งการ ให้ขนชาวบ้านไปร่วมชุมนุม กับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกด้วย